กลับมาที่ The Star เอ็น ห้า นะครับ พาร์ทดาวล้วนๆ เอ็น ห้า EP สาม แล้วนะครับ ข้อ เก้า นะครับ โตเกียววะ ใครยังไม่เรียน EP หนึ่ง EP สอง นะครับ ไปเรียนก่อน เพราะว่าบางอย่างก็จดให้รอบเดียวนะครับ อธิบายรอบเดียว แล้วก็เอามาใช้ได้เลย โตเกียวนะครับ โอโมอิมัส โตเกียววะเป็นหัวข้อไปแล้วนะครับ โตเกียวโอโมอิมัสคิดว่า นี่เป็น verb เนาะ คิดว่า คิดว่า มีโต๊ะมาให้นะครับ โต๊ะในที่นี้ก็คือว่า คิดว่า พูดว่า เรียกว่า เขียนว่า นะครับ ได้หมดเลย นี่โต๊ะนี่คือภาษาไทยนะครับ คือถ้าไม่มีโต๊ะก็คือจะต้องเป็นคำถาม โดโอโมอิมัสกะ โดโอโมอิมัสกะ เป็นคำถามไปเลยนะครับ คิดอย่างไร เราไม่ได้คิดอย่างไรนะครับ โดโอโมอิมัสกะ ก็ไม่ต้องมีโต๊ะเนาะ อ่า ให้อะไรมาบ้าง นิกิยากาดะ โอซากะ โยริ โยริเป็นขั้นต่ำกว่านะครับ ขั้นกว่า ขั้นกว่านะครับ หน้าโยริอยู่ต่ำกว่า นอกนั้นสูงกว่าให้หมดนะครับ สำหรับรูปเปรียบเทียบ หน้าโยริอยู่ต่ำกว่า เหมือน ฮานะโยริ โยริ ดังโกะ รู้จักไหม ฮานะก็คือดอกไม้นะครับ ดังโกะก็คือไอ้ที่เป็นแป้งหวานๆนะครับ เสียบเหมือนลูกชิ้นนะ ฮานะโยริดังโกะ บอกแล้วหน้าโยริอยู่ต่ำกว่า เพราะฉะนั้นดังโกะสูงกว่า ดังโกะดีกว่าดอกไม้ เพราะว่าอันเนี้ยกินได้นะครับ ฮานะเนี่ยมันสวยเฉยๆกินไม่ได้อะ ก็เหมือนสุภาษิตไทยที่ว่ากำขี้ก็ดีกว่ากำตดนะครับ ก็ได้อะไรติดมือมานิดนึงนะครับ อ่ะ ข้างหน้าโต๊ะโอโมอิมัสเนี่ยนะครับ เป็นรูปธรรมดา รูปธรรมดา คราวที่แล้วเราดูรูปธรรมดาสำหรับ verb ไปแล้วเนาะ มันก็จะมีทั้งของ adjective นะครับ adjective อี adjective นะ แล้วก็คำนาม คือภาษาญี่ปุ่นมันมีแค่สี่อัน verb adjective adjective นะคำนาม verb adjective adjective นะคำนาม ที่มันผันรูปนะครับ verb เราพูดไปแล้ว adjective อีก็ตัด des ทั้งหมดนะครับ adjective นะคำนาม des เป็นเป็นดะ deshita เป็นเป็นดัตตะ แล้วก็รูปปฏิเสธก็จะเป็นจะไนเนาะ แล้วก็จะนะคัตตะ ก็จะประมาณนี้นะครับ พอเขาให้ adjective นะมาตรงนี้ เดซเป็นดะเห็นไหมรูปธรรมดาเห็นไหมครับ ก็เอาไปใส่หน้าโต๊ะได้เลยหนึ่งแมทสี่ หนึ่งแมทสี่แล้วก็อยู่ตรงนี้ โอซาก้ากับโยริก็ต้องโอซาก้าโยริเนาะ เพราะเขาจะแปลว่า โตเกียวเนี่ยคิดว่าคึกคักมากกว่าโอซาก้า ของแน่นอนอยู่แล้วนะครับโตเกียวเป็นเมืองหลวงด้วยนะฮะ แต่เราอย่าใช้ความรู้ที่เรามีนะฮะมาในการเรียงเราต้องใช้ที่เขาให้มาเนาะเป็นเรื่องของไวยากรณ์นะครับหน้าที่ของคำ ลองอ่านอีกรอบหนึ่งนะครับโตเกียวは大阪より賑やかだと思いますโอเค หน้าโยริต่ำกว่า นอกนั้นสูงกว่าให้หมดนะครับอย่างเช่นโนโฮกะ อันนี้เลือกอันใดอันหนึ่งนะครับ โฮโด อันนี้ใช้กับรูปปฏิเสธอันนี้ก็สูงกว่าอยู่ดีนะครับ บวกรูปปฏิเสธ รูปเปรียบเทียบประมาณนี้นะครับ ต่อไปข้อสิบนะฮะ อาชิตะนิอิคิมาเซ็นกะ อาชิตะเป็นตัวบอกเวลาเลื่อนลอยอยู่ข้างหน้า อิคิมาเซ็นกะเป็น verb นะครับ ก็จะเป็นรูปเชิญชวนไม่ไปด้วยกันหรือ ไปเล่นหิมะด้วยกันไหม นิ นี้ตัวนี้นะครับถ้าข้างหน้าก็อาจจะเป็น verb must ตัด must หรือคำนามบวกนี้ก็จะเป็นบอกวัตถุประสงค์ ที่ไปนะครับ หรือบอกสถานที่ที่ไปมากลับได้เฉยๆเลยนะครับ ได้หมด นี้ใช้ได้กว้างใช้ได้กว้างมากกว่าเอะนะครับ อิชนิ โนคอนซาโต อ่ะเปียโนคอนซาโตมีโนมาให้ต้องมีคำนามกับคำนามแปลจากข้างหลังไปข้างหน้าและคำนามข้อนี้ก็มีแค่สองอัน อิชนี้ก็เป็น adverb นะครับ เอ่อก็น่าจะแปลว่าพรุ่งนี้ไปคอนเสิร์ตอะไร ไปคอนเสิร์ตเปียโนด้วยกันไหม คอนเสิร์ตเปียโนคอนเสิร์ตเปียโนคอนเสิร์ตเปียโน คอนเสิร์ตเปียโนภาษาไทยแบบนี้นะ คอนเสิร์ตเปียโน ลงท้ายอันไหนก็จะเอานั้นขึ้นนะครับก็เป็นเปียโนโนคอนซาโต เปียโนโนคอนซาโตนิอิคิมาเซ็นกะ เห็นไหมอันนี้ไปคอนเสิร์ตนะฮะ เป็นคำนามคือมัดรวมกันแล้วเป็นคำนามอันนี้มัดรวมกันแล้วก็เป็นคำนามนะครับ อิชนิอยู่ข้างบน อยู่หน้าสุดเลย อาชิตะอิชนิคอนซาอ่า เปียโนโนคอนซาโตนิอิคิมาเซ็นกะ เอาใหม่อาชิตะอิชนิ เปียโนโนคอนซาโตนิอิคิมาเซ็นกะ เปียโนโนคอนซาโตนิอิคิมาเซ็นกะโอเคตอบนี้บางนะครับ じゅういちばんจุดจุดจุดเดคาเคมัสกะออกไปนอกไหมมี verb แต่ว่ามีคอมมาเพราะฉะนั้น ข้างหลังนี้ไม่เกี่ยวข้องแล้วนะครับอีเอเดคาเคมาเซไม่ออก ฟุตตะระอาเมะกะอาชิตะอาชิตะเป็นบอกเวลาพรุ่งนี้สามารถเลื่อนรอยได้นะครับอยู่ข้างหน้าสุดใช่ไหมใส่เบาๆไว้ก่อนฟุตตะระตกถ้าตกตะระถ้าตกอาเมะมิกะก็ต้องเป็นเนี่ยคำนามกะแล้วก็ไม่ verb ก็ต้อง adjective ใช่ไหมอ่ะนี่ก็จดไปนะแบบนี้นะครับนี่จดหลายรอบแล้วนะครับคำนามมีหนึ่งเดียวเลยก็คืออาเมะข้อนี้ไม่ยากเห็นไหมเหลือแค่อาเมะกะฟุตตะระอาเมะกะฟุตตะระเดี๋ยวคาคิมัสกะพรุ่งนี้ถ้าฝนตกเนี่ยจะออกไปข้างนอกไหมไม่ไม่ออกนะครับก็ตอบซ้ำบังข้อสุดท้ายของ อี พี นี้ครับปาร์ตี้โนโอกาชิวะ全部自分で作りましたかいいえเจอโนเห็นไหมครับขนมปาร์ตี้เนี่ยขนมปาร์ตี้นี่ขนม全部自分で作りましたかทำด้วยตัวเองทั้งหมดเลยหรือเปล่า全部ทั้งหมด自分でด้วยตัวเองนะครับนี่ verb อยู่นี่ซึ่งไม่เกี่ยวกับที่เราจะเรียนนะครับいいえไม่ไม่ได้ทำเองหรอกนี้もらいました娘もら手伝ってนี่ verb แบบจบท้ายเขาไม่ให้จบท้ายมาเพราะฉะนั้นง่ายหวานหมูเลยจบท้ายคือนี่นะครับมุสเมะเป็นคนเนาะเป็นคนนะครับเป็นลูกสาวนะครับผู้หญิงนะด้านขวาก็คือตัวย่อยหรืออีนั่นเองผู้หญิงที่ดีนะครับเป็นลูกสาวนะฮะเทสดัตเตเป็น verb รูปเท verb ก็ต้องตามด้วย verb นั่นแหละนะครับสี่มันตามด้วยสองนะครับทำไมออกสำเนียงอีสานเล็กน้อยสี่ตามด้วยสองแล้วก็มันได้รับมาจากไผเนาะก็ต้องเป็นยังครับสามตามด้วยหนึ่งได้รับมาจากใครให้แก่ใครในเรื่องของกำลองเห็นไหมครับเพราะว่า verb หลักคือได้รับได้รับการช่วยเหลือจากลูกสาวก็คือลูกสาวมาช่วยนั่นเองภาษาไทยเนาะได้รับการช่วยเหลือจากลูกสาวใครล่ะก็ฉันนี่แหละได้รับการช่วยเหลือนะครับสามแมทหนึ่ง สี่แมทสองอยู่ข้างหลังไปแล้วนะครับโอ้ยง่ายหลายเด้ออ่านอีกรอบหนึ่งいいえ娘に手伝ってもらいましたいいですか娘に手伝ってもらいましたตอบย่อมบังและนี่คือ อี พี ที่สามนะครับเจอกัน อี พี หน้าครับこれで終わりましょう。お疲れ様でした。